มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะฮะช่องนี้เป็นช่องขายกางเกงยีนลีวายมือ สองนะครับขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้า มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้จากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเป็นงานคุณภาพอีกหนึ่งตัวสี super black เข้มๆเลยนะฮะเป็นงาน ยู เอส เอ ด้วยนะฮะกางเกงตัวนี้ลูกค้าทุกคน มาดูขนาดไซส์กันนะครับกางเกงตัวนี้รหัส ศูนย์สี่ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้หรือว่าตรงไซส์ท่านนะครับติดต่อขอดูรหัส ศูนย์สี่ ได้เลยนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบหกจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in ปลายขา แปดจุดสาม Made in ยู เอส เอ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการ กางเกงตัวนี้นะครับสีสวยเข้มเสมอตัวนะครับเป็นงาน super black เข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะเอวสามสิบหกไซส์กำลังพอดีเลยนะฮะ ของหนุ่มใหญ่วัยกลางคนนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะไซส์กางเกงตัวนี้สวยๆเข้มๆนะฮะ เข้มมากเลยนะฮะงาน ยู เอส เอ เนี่ยเขาจะเป็นผ้าฝ้ายที่แบบว่า cotton ที่แบบว่าสวยมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองอยู่แล้วนะครับทุกคนเป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วฮะ คอรีวายเนี่ยรู้จักดีว่าผ้า ยู เอส เอ จะแตกต่างจากผ้าอื่นๆอยู่แล้วนะผ้าฝ้ายเขาจะมีคุณภาพที่ดีนะครับผม งาน ยู เอส เอ นะฮะเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะทุกคนนะ งานงาน super black เป็นทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อสีสวยๆเข้มๆป้ายประเก็นอยู่ครบเสมือนใหม่ป้ายนะฮะดูสวยเสมือนใหม่ป้ายประเก็นนะ แล้วก็ป้าย red tab สกรีนสองหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูอีกที สกรีนสองหน้านะฮะ red tab สกรีนสองหน้าก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ส่วนรุ่นปีพศนั้น ใครสนใจติดต่อมาเดี๋ยวผมดูป้ายแคร์ด้านในให้ดูเลขหลังกระดุมให้นะครับว่า ว่าผลิตปีพศไหนนะครับผมว่าน่าจะมีละหนึ่งเก้ากว่านี้หนึ่งเก้าเก้าขึ้นมานี้แน่นอนครับผมต้องน่าจะมีประมาณนี้นะ เลขหลังกระดุมห้าสองสองนะครับกางเกงตัวนี้ ดับเบิลยู สามหก แอล สามสี่ วัดจริงสามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบหกจุดห้า ปลายขา แปดจุดสาม ราคา สามพันห้าร้อย บาท Made in ยู เอส เอ งานปลายขานะครับ มาดูงานปลายขากันนะงานปลายขาจะมีรอยขีดอยู่ตรงนี้เป็นรอยพับเก่ามานะครับทั้งสองข้างเช่นกันงานปลายขาจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะครับผ้าฝ้ายมีขนติดด้านในนะครับลูกค้า ตะเข็บตะเข็บจะเป็นตะเข็บริมโค้งเล็กเรียวคือมีความเป็นเอกลักษณ์ของงาน ยู เอส เอ อยู่แล้วนะฮะตะเข็บเขาจะเล็กเรียวกว่าทุกประเทศนะฮะสังเกตดูนะฮะสังเกตดูได้นะงาน ยู เอส เอ ของแท้จะประมาณนี้นะครับ ผมอยากจะดูป้ายแคร์ให้ยังเลยเดี๋ยวผมหาดูป้ายแคร์ก่อนไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม โอ้มันต้องแกะอันนี้ออกอีกหลายขั้นตอนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาขอดูป้ายแคร์ป้าย red badge red tab ต่างๆป้าย red badge นะครับผมป้าย silver นะครับผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าผลิตปีพศไหนนะครับพอดี ทางร้านไม่ได้เอารายละเอียดตรงนี้ออกมาให้นะครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับกางเกงตัวนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ ขนาดป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามหก แอล สามสี่ วัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบหกจุดห้า ปลายขา แปดจุดสาม นิ้ว Made in ยู เอส เอ ราคาหนึ่งราคา สามพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผม